มื่อในการอสอนากอนารสอนหกสิบหกหกสิบหกมืนการสอนหกสิอมกการสนหกสบหกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่งคุป่าไฟชินเนวนะคะ ไม่สุนค่าโอ้ยก็เลยน้าอาป้าลุงใหงกับกูโก้ค่ะมาให้ได้จ,จำลูกแทงค่าหน้ามาให้จำกันน้ำค่ะเอาป้าลุงไหวามากนในเห <What? S 2> มือเนี่ยเราเห็นกาเอ๋กาเอตาแพทย กาเอตาแพสเกตกาเอตาแพสเกตกาเอตาแพสเกตกาเอตาแพสยาเกตกาเอ่าปาเกตเนี่ยเอาตัวในแจมนะกาเอตาแพสยาเกตกาเอตาแพสยกจำเกตกาเอตาแพสยกจำเกตกาเอตาแพสจำนาเกตกาเอตาแพสจำนาเกต อยากจำกอะไรอะอานาูนี่ลเลตาเรจำใจเกดาเอ๋ตาเจำใจเกดกาเอตาเพอยากึ้นเกตาเอตาเพอยายกึ้นเกดเอเอ็เอ่อาเรสอเนีเ่ It. It. เอกเอกอเลมชื่อเนมัเราน่าเอตาแพเอกเอตาแพเอกเอตาแพชยเออาเอตาแพยจำเอ

กาเอตาพยัเกกาเอตาพยักจำเกตกาเอตาพยัจำน้เกตกาเอตาพยัจำใจเกตกาเอตาพยักจำเกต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 ข้าเอตาพยัเกตข้าเอตาพยักเกตข้าเอตาพยักจำเกตข้าเอตาพยัจำน้เกตข้าเอตาพยัจำใจเกตข้าเอตาพยัจำเกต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 

เนยเอต้าพันเนียาเอตาพักจำเนียเนเอตาพีจำเนียเนยเอต้าพีจเนียหนาเอต้าพี่จำเนีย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  ตาเอตาพเต็กตาเอตาพกเต็กตาเอตาพิจกันเด็กตาเอตาพิจะนาเตตาเอตาพจเตเตตาเอตาพยเดเต็กเตกเดเตเเตตาเอตาพเท็กตาเอตาพากเท็กตาเอตาพิจกนเตตาเอตาพิจนาเตาเอตาพจเตเตาเอตาอยากคนเตท็เท็เท็ ทิทิทคหน้าเอตาพิเน็หน้าเอตาพยังน็หน้าเอตาพ่จำเหน็หนเอตาพีจำนาเนี่ยหน้าเอตาพี่จำเนี่หน้าเอตาพยัเน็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  ป้าเอต้าเพ็รเป็กป้าเอต้าเพียกเป็กป้าเอต้าพี่จำเป็กป้าเอต้าเพชรจำนาเป็กป้าเอต้าเพ็รป้าเอต้าเพชรจำป้าเอต้าเพชรจำป้าเอต้าเพ็รเป็กป้าเอต้าพียกเป็กป้าเอต้าเพียรยำเป็กป้าเอต้าเพชรจำนาเป็กป้าเอตาเพชรจำใจเป็กป้าเอต้าพียกขเป็ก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  ผ้าเอตาเพผ้เอตาพยเพกผ้เอตาพยยเพกผ้าเอตาเพยจำนาเพลกผ้าเอตาเพยจำเตเพกผ้าเอตาพยัพกเพเพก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 มาเอตาเพ่เมมาเอตาพยเม็มาเอตาเพยเมมาเอตาพยจำนาเม็มาเอตาพยจำเตเมมาเอตาเพ ยักษ์คือเม็เม็เม็เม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 ็าเอตาพยักเยาเอตาพยัเย็นหาเอตาพยักจำเย็นหาเอตาพยัจำนาเย็นห้าเอตาพยัจำใจเย็นห้าเอตาพยักคืเย็นเย็นเย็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  ราเอตาพิเกรเอตาพิจกเร็รเอตาพิจกรรเร็รเอตาพิจกรรนเร็ราเอตาพิจกรเร็ราเอตาพิจกเร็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 ลาเอตาพิลกาเอตาพิกเร็ลาเอตาพิจกรเร็ลาเอตาพิจกนอเร็ลราเอตาพิจกเตเร็ลาเอตาพิยกเร็ เล <S <S like ็กเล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 ็กว่าเอตาเพชรเวกว่าเอตาพยักษเวกว่าเอตาพิจํามเวกว่าเอตาพิจมนาเวกว่าเอตาพิจมใจเวกว่าเอตาพยังเวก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  ให้ตาเพหตาเพยกเอกให้ตาเพชจันทร์ห่ตาเปชรจำนาแห่งให้ตาเพชรจำใจแหองตาพยัหเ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 หตาพเอตาพชเอกให้ตาพานาเอตาพจใจเอตาพเอออออ อหม,อหม,อหมอดแล้วกัเนี่ยจมือแดงงแดงหมดมดหมดเลยน้องอย่าพึ่ง หมดหมดหมดเลยยังไงมาพวงมาอย่าลืมนะเฮา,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 าเพราะเ่าห้องเฮียนมาเฮาต้องมาชื่อปากกาเนี่ยนะปากกา,าเมจิกเนี่ยนะค<อ>่ะอย่าลืมนะเนี่ยปากกาเมจิกอย่าพึ่งลืบลนะเป็ดอัดเป็ดอัด เป็ดเป็ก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 เป็ดอันเล็เป็ดอืมอับอับอับอัดอัดอ่าดูจำยังนั่นดูอย่างนั้นอืมอับอับอืมอ่านนั่นนั่นอ่านนั่น อาจมันมันเป็นเชียงขาดขาดก็เป็นตาลาูกลูกกำลังจะเขียนตาเลยไม่ใช่ในลูกเขียนอาจอาจอาเจ,จ็ดตัวเจ็ดตัวเจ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 เเจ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 ็ดเจ,ดจด out. Tú. Ừ. you. Take you. Ừ. Take, you You know. don't it sit it's it's sick it's it's sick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  sick. เอกเสกเอกเสกเป็ดหลงเป็ดหลงเปรตเป็ดเหมือนจีเป็ดเลยนะเป็ดหลงเป็ดก็คือคล้ายๆกับกำลังมังอ่ะตะกาที่เขาสานเนี่ยหลงเป็ดหลงเป็ดหลงหลงหลงไงมันจะหลั นั่นโล่นั่นเป็ดหลงเออเป็ดมันจะเป็ดมันนั่นลูกเตี่มเป็ดตรงนั่นมันนั่นถูกแล้วเป็ดลูกเน่าเป็ดเนเด่เป็ดเป็ดอันนดาเป็นเป็ดอันนดาเป็นเป็ดอันลูกเตี่าเมื่อกีนะตัวแรกนะตัวแรกนะ โดยแร้เนี่ยอันนี้อันนั้นไปถูกนั่นลูกเกาแจมเปียดเปียดน่นไปนั่นอ่านต้วนเสงอ่ะเ0ียเอออ่านนอ่านไอ่นออกเสงอ่ะอันนี้เปดเออหลงหลงลูกแ้มกถูกออกมาไกล้นั่นแหะ เออเป็ดหลงเป็ดหลงเอาเป็ดหลงเอ้าเอาเอาเอา,เ,อาเข็ดโก,เกเ้เข็ดโก้เป็ดหลงเข็ดป่อนดูสิว่ เอาเข็ดอ่อนนะเข็ดอ่อนเข็ดเข็ดเข็ดอ่อ,ดอ,อนอ่อนอจ้องเนี่ยอ่อนสระอ้อยสระอ้อยอย่างเดียวไม่มีตัวสะกดอ่อนอ่อนมีตัวสะกดลนี่ดิอ่อน นึกถึงภาษาไทยอะไรบ้างกึ่ึ่นมาก็อเออหอ,อนอ่อนอืมเฉียดอ่อนอ้ะก็เจี๊ยบอดีจบอ่าน <c oughs> เีดอยู่เตีดอยู่อะไรเตียดอยู่เตียดอยู่เจียดตัเจีดตดั <c oughs> อาจเป็ดอาจเป็ดอาจเป็ดเอ่อ it said s a i เป็ดหลง เอกลงฮึมมองหายากตาลายฮึมอ่นอ,อนเข็ดอ่อนเข็ดอ่ะมาเลยเอาอีกปะอ่านเมืแล้วเนู้นอะไรหยากอ่านอีก,ออกไงเออกำลังไงอ่านนะยยันยันทั้งวัน เลี้ยงเป็ดไหวใน,นเ,เล่าเลีเล้ยง,ง,งเลี้ยงเลี้ยงนะเลี้ยงเลี้ยงมันต้องเป็นตัวยังเราเองนอะฮะเลี้ยงเราเองเนอะภาษาภาษาไทยเ <Lo S 1> หรอเลี้ยงเราเองเนอเออเออแต่ต้อง <in> เสียงอ่ะเลี้ยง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 เออ หนึ่งเป็ดไว้ในเหล้าเป็ดอืมเป็ดถ่าต้นชิงลิลลีกาลูกวงนับกันอ่ะเป็ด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 เออเป็ดเออเป็ดอะไรนั่นจำตาน้าหนึ่งเป็ดไว้ในเหล้าไว้ไว้ในเดง

Sẽ chân lên lên sẽ mặt trời hết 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 về về tui nào hết lúc trong hết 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 là và hết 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 hãy thuộc hết lên hết hết cỏ hết là o oh

ผาเผาเพาเผาผ่าจาวจ้าวเนะอืมนี่กอเหี้ยถ่ายผาอยู่เด็ดเด็ดเย็นเย็นอยู่อยู่เด็กเ็กเด็กเด็ Tịt tịt. D yên yên. Yên yên. Yên để tróng tiệt tiệt yên yên. Ừ, này Yên yên. Yên. tiệt tiệt yên yên. ไอ้ที่มันเป็นตเตานี่ลูกคิดเป็นนอหนูมมื่อตอออยู่เย็ดเย็ดเย็นเย็นโกผูเข็นมาเก้าโกโกโกผูเข็นมาเก้าผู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 โกผูเข็นมาเก้าโกผููเข็น working. Anh em bật hai mươi đọc lên. Ma câu, Ma cầu. Cô phu khen ma cầu. Cầu cầu câu, cầu. Dạ à. Cô ma câu nữa. ก็ผู้เขียนมาเก้าถูกต้องเป็นหือก็อ,อําเป็นเป็นหือก็อ,อําเซ็ตเป็นหือหือเป็นหือ bên hư có ẩm xét Đúng Bên hư có Bên hư có Ừ Có À Ẩm xét Ẩm Bên hư có ẩm xét Ẩm Ẩm I'm sick. Bên nắn tuột pidon, bên nắn Bên, thủ, đoạn, bên, ừ. Ừ, bên hư có âm sệt. Sick. Sick, sick, sick. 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 ซูมอชานเปดห้าซูซูอืมมอชานเปดห้าหมซูจองมอสานเปดเนี่ยก็แล้วซูจองอ่จองอ่าซูจองมอสานเปดจองจองกอยามเฮนนะลูก จ่องนึกถึงภาษาไทยนะว่าลูกคิดยังองอ,กอ,อกก็เออจ่องงอกาภาษาไทยก็กกมีอะไรอนะันไหนเออจ่องจ่องอืมจ่องชูจ่องมอชันเป็ดหมอ <coughs> mở sáng ừ. oh. Oh. chú chồng mò sáng biệt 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 àn trôn chêng đi à lục biệt có mình phép อ,อ่านเลยใหญ่ัตงต้องตังใจอ่านนะเป็ดเป็ดเป็ดเออพ่อหลุงตังใจอ่านมันเต็มทถ้วยน,นะชูจ่องมอสานเป็ดสานสานมันจะเออ,เ,ออเออตั้งใจเขียนน้องลุงนี่ชูจ่องมอสานเป็ดอ่ะเจียกำลังปล่อยจกอ่าน เฮ้ยกจกเฮ็ดก่อเฮ็ดหาเผาอยู่ไหนอยู่ข้างๆไอ้จี้กะเออเฮ็ดก่อเฮ็ดหาเผาเฮ็ดก่อเฮ็ดห้เโกผู้โกผู้เขียนนั่นก็ผิดอ่ะนะเขียน หน้าแพทย์กับตาแพทย์เสียงออกมันเหมือนกันอ้กเขยนในเสียงออกมันดังดัง <c oughs> ตาแพทย์ในเสียงออกมันขาดขาดเลยโกผู้เข็นมาเก,ก้า <c oughs> โกผู้เข็นมาเก,ก้าลิเงเปลียดไว้เนอเล่า <c oughs> นัแหละจีแหละตัวอไเปนเปกไวในเล่าเปมี่็นคือเกาะอันเซ็ดเป็นฮือกาอันเร็จอยู่เด็ดเด็ดเย็นเย็นอยู่เด็ดเเย็นเยชูจ่องหมอสารเป็ดชูจ่องหมอสารเป็ดอันเซ็ก็เป็นฮืออันเซ็ดอันเช็ดเป็นฮือเกาะอันเซ็ดเป็นฮือเกาะ <coughs> ờ. à <Đoàn> anh đồ lấy anh đi đâu à hư đấy đồ lại. น่ะเม่ร้องใครอ่านมันอ่านไหมอือก็ดูไม่หนะันอ้าพี่มหาหน้านะาลูอําเชตเป็นคือเกาะเป็นคือ,กอ,อเกานะอําเชตเนาะเป็นคือ,กอ,อเกาะอําเชดเป็นต้อนอะไรเป็นคือ,กอ,อเกาะอําเชตโปตังพม่แค่ตัวนี้เ,อ,เออเ <c oughs> จีตัวไรอันนี้อําเชดเออเอ่านได้อาด่อานได้จี้เลยเป็นคือ,กอ,อเกาะอําเชด เป็นค <growing> okay, um, ือเกาะเซกเออพอเข้าแค่อัมเซ็ตเปลี่ยนคือเกาะนั่นนั่นะอัมเซ็ตเป็นคือเกาะเออน่ะเฮ็ดหาเพิร์เฮ็ดเกาะแล้จีได้ดูไรก็ดูก่อนเฮ็ดหาเพเฮ็ดเกาะดูไร เฮ็ดก่อเฮ็ดหท้าพัเฮ็ดก่อเฮ็ดหท้าพัอืมจิ๋วนั่นน่าน่าน่าเฮ็ดก่อเฮ็ดหท้าพัเฮ็ดก่อเฮ็ดเท้าพัเออประกอบแค่เฮ็ดหท้าพัเฮ็ดเกาะไหนกัเนี่มาการีวางใครอ่านไม่เดี๋ยวจ้ใมามาตรงจั๊กปีน้องกันเลยปอกันเลยมอนมอนค่ะ มองมองค่ะโอวยโกเลยหนาไปรู้หาข่าวกุ๊กค่ะมองมองค่ะไม่ให้จมกังน้ำน้ำค่ะนะก่อนเจ็บปากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และอย่าลืมกดกระดิ่งดิงให้ช่องอุฟฟฟไปชียวนะคะแล้วอย่าลืมกดซับสไครต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไคร b ์ให้ช่องคุปฟปาไฟท์ชแนลนะคะขอบคุณค่ะ